ข้อนี้บอกว่าข้อใดมีที่วัตถุมีความเร่งนะไปทางซ้ายมือข้อใดที่วัตถุมีความเร่งไปทางซ้ายมือ โอเคข้อกอไก่บอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวามือ แล้วเคลื่อนที่เร็วขึ้น วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวามือแล้วเคลื่อนที่เร็วขึ้น เราจะคุยกันถึงความเร่งถูกไหมครับความเร่งเนี่ย A ถูกไหม เท่ากับอะไร เดลต้า V หารด้วยเดลต้า T A เนี่ยเท่ากับเดลต้า V หารด้วยเดลต้า T หรือถ้าเกิดพี่เขียนอีกแนวหนึ่งก็คือเขียนว่า V 2คือ V ท้ายอ่ะลบ V 1หารด้วยเดลต้า T หารด้วยเวลา ใช่ป่ะ V 2ลบ V 1หารด้วยเวลา ทีนี้เราลองมาดูนิดหนึ่ง สมมติว่า พี่ให้ทางขวาเป็นบวก พี่ให้ทางขวาเป็นบวกนะ ถ้าเกิด V 1ของพี่เป็นแบบนี้ และ V 2เป็นแบบนี้ เนาะ V 1เป็นแบบนี้แล้ว V 2เป็นแบบนี้คือยาวกว่า V 1อันนี้คือยังไงอ่ะ คือไปทิศเดียวกันใช่ไหม แต่ว่า V 2มากกว่า V 1ถูกป่ะ คือขนาดของ V 2มากกว่าขนาดของ V 1คืออะไรอ่ะ V 2มากกว่า V 1ก็คือความเร็วมากขึ้นในทิศเดิม ความเร็วมากขึ้นไปในทิศเดิม ทีนี้ถ้าเกิดเราเอา v 2ลบ v 1ก็คือ v 2อย่างนี้ถูกไหม ลบด้วย v 1คือกลับทิศของ v 1กลับทิศของ v 1ใช่ไหมมันจะได้ประมาณยังไงมันจะได้อย่างนี้ ก็ได้เวกเตอร์อันนี้ ถูกไหม หรือ ถ้าเกิดเราแปลงมันเป็นตัวเลข แปลงเป็นตัวเลขใช่ไหม v 2ก็เป็นบวก v 1ก็เป็นบวก เราก็เอา v 2ลบด้วย v 1อย่างนี้ได้ปะเอาขนาดของมันน่ะเนาะ เอาขนาดของมันแล้วมันเป็นบวกกับบวก ค่านี้ออกมาเป็นบวกหรือลบ เป็นบวก เพราะขนาดของ v 2มากกว่าขนาดของ v 1ขนาดของ v 2ใช่ไหมมากกว่าขนาดของ v 1นั้นอันนี้ออกมาเป็นบวกเป็นเวกเตอร์บวกเวกเตอร์บวกคือ ทิศนี้ ทิศเดียวกัน ทิศเดียวกับบวกก็คือไปทางขวาเหมือนอันนี้แหละ ใช่ไหม เอาใหม่ ทิศนี้เป็นทิศบวกเหมือนเดิม ถ้า v 1แบบนี้ v 2เป็นแบบนี้ หมายความว่ายังไง หมายความว่า ไปทิศเดิมนะแต่ช้าลง อันนี้เหมือนเร่งเครื่อง ถ้านั่งอยู่ในรถนะอันนี้เหมือนเร่งเครื่อง ไปเร็วขึ้นใช่ไหม อันนี้ v 1คือตอนแรกเนี่ยเร็ว พอไปมาช้าลงแต่ก็ยังไปทิศเดิมเหมือนเดิมอย่างนี้คืออะไร คือเหยียบเบรกแต่ยังไม่หยุด ใช่ไหมนี่คือเหยียบเบรกนะช้าลงไงแต่ยังไม่หยุดนะครับอย่างนี้นะทีนี้ ทั้ง v1 ทั้ง v2 เขาเป็นบวกถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดเราเอา v ขนาดของ v2 นี่ต้องมีเวกเตอร์นะ ลบด้วยขนาดของ v1 เพราะข้างหน้าเป็นบวกนี่ก็เป็นบวก v2 มันเล็กกว่า v1 ถูกป่ะ v2 มันเล็กกว่า v1 อันนี้ออกมาเป็นไง ติดลบ ไอ้บวกกับลบเนี่ยคืออะไร ก็คือทิศเดียวกับเดลต้า v บวกกับลบเนี่ยคือทิศของเดลต้า v เพราะนี่คือเดลต้า v ไงถ้าทิศของเดลต้า v มันคือทิศของ A ด้วย ใช่ป่ะ บวกอันนี้กับลบอันนี้ มันคือทิศของเดลต้า v ทิศของเดลต้า v ทิศของเดลต้า v คือทิศเดียวกับ A เพราะฉะนั้นอันเนี้ยทิศของ A ไปทางนี้อันนี้ทิศของ A ไปทางนี้ ถ้าเกิดมันทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ A ทิศเดียวกับการเคลื่อนที่คือมันเสริมไปเรื่อยๆถูกป่ะ เสริมไปเรื่อยๆเสริมไปเรื่อยๆถ้ามันทิศตรงข้ามมันคือต้าน ต้านก็คือลดลงเหมือนเหยียบเบรกต้านการเคลื่อนที่ทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ มันคือต้านการเคลื่อนที่ อ่ะพอเข้าใจตรงนี้นิดนึงแล้วเนี่ยเกร็ดตรงนี้นะครับเราลองมาดูช้อยส์กัน บอกว่าข้อใดที่วัตถุมีความเร่งไปทางซ้ายมือ ไปทางซ้ายมือเขาบอกว่า A เนี่ยชี้ไปทางซ้ายมือ วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวามือแล้วเคลื่อนที่เร็วขึ้น เคลื่อนที่ทางขวามือแล้วเคลื่อนที่เร็วขึ้นกรณีนี้เลยนี่ เคลื่อนที่ไปทางขวามือ แล้วเร็วขึ้นใช่ป่ะนี่เร็วขึ้นเห็นป่ะเคลื่อนที่ไปทางนี้เลยนี่ A เป็นไง A ไปทางทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้น A ต้องทิศเดียวกับขวาต้องทิศขวาเพราะทิศเดียวกับการเคลื่อนที่เพราะกอไก่ผิดถูกไหมเพราะ A เขาต้องการไปทางซ้ายมือ ข้อขอไข่วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวามือแล้วเคลื่อนที่ช้าลง อ้าวกรณีนี้นี่ เคลื่อนที่ไปทางขวามือใช่ไหม แล้วช้าลง ถ้าช้าลงทิศของ A คือ ตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ ตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ครับโอเคเพราะฉะนั้นเราสรุปจาก2ข้อนี้ได้นะว่า A เนี่ยนะครับทิศ เดียว กับการเคลื่อนที่ เนี่ยคือเร็วขึ้น คือเคลื่อนที่เร็วขึ้น แล้วถ้า A นะทิศ ตรงข้าม กับการเคลื่อนที่ นะครับนี่คือช้าลง ช้าลง ช้าลงนะอันนี้คือการเคลื่อนที่ในแนว1มิตินะนี่คือการเคลื่อนที่ในแนว1มิติ โอเคเนอะนั่นข้อขอไข่เนี่ยถูกนะเพราะว่าเคลื่อนที่ไปทางขวามือแล้วช้าลงเนี่ย A มันไปทางซ้าย นี่คือสิ่งที่เขาถามเลย ดูข้อคอควายกันตอบข้อขอไข่แล้วล่ะข้อควายคือวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือแล้วเคลื่อนที่ช้าลง ถ้าเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือใช่ป่ะนี่คือ V เคลื่อนที่ไปทางไหน V ไปทางนั้น เนาะ V แล้วเคลื่อนที่ช้าลง ถ้าเคลื่อนที่ช้าลง A ทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้น A ไปทางนี้ นี่คือข้อคอควาย เคลื่อนที่ V เคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือ แล้วเคลื่อนที่ช้าลงเพราะฉะนั้น A ต้องกลับทิศ ถูกไหม ผิด ไม่เขาต้องการ A ที่ไปทางซ้ายมือ ข้ององู วัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือแล้วหยุด วัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือแล้วหยุด คือเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือ V ใช่ไหมหยุดก็คือช้าลง ช้าลงช้าลง A ก็ต้องทิศตรงกันข้ามกับ V เนาะ กลับมาดูข้อกอไก่กัน วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวามือแล้วเคลื่อนที่เร็วขึ้นนี่คือข้อกอไก่นะกอไก่ กอไก่เคลื่อนที่ไปทางขวามือคือ V ไปทางขวามือ แล้วเร็วขึ้น เร็วขึ้น ทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ A ทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ A ต้องไปทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ ขอไข่ อีกทีหนึ่ง วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวามือแล้วเคลื่อนที่ช้าลง เคลื่อนที่ไปทางขวามือคือ V ไปทางขวามือ ช้าลง A ต้องทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ ทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่นี่เห็นปะ นั้นเลยตอบข้อขอไข่นี่แหละ ขอไข่ถูกนะครับเนอะ A เนี่ยจะมีทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ถ้าเคลื่อนที่เร็วขึ้น A ตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ถ้าเกิดเคลื่อนที่ช้าลง เนาะเคลื่อนที่เร็วขึ้น A ไปทางนั้นมันก็เสริมมันไปเรื่อยๆแล้ว A ตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่มันก็ทำให้ช้าลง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 เหมือนอย่างเงี้ยที่พี่ทำให้ดูแล้วนะครับเราลบเวกเตอร์ดูแล้วจะรู้เราลบเวกเตอร์ดูแล้วจะรู้นะครับโอเคเนอะอ่ะดูข้อต่อไปกันนะครับ ข้อนี้บอกว่า รถคันหนึ่งเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือตลอดเวลาเลย ในขณะเริ่มต้นเนี่ยรถมีอัตราเร็ว20เมตรต่อวินาทีหลังจากนั้นอีก20วินาทีรถมีอัตราเร็วเปลี่ยนเป็น30เมตรต่อวินาที ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องที่สุดโอ้มีคำว่าที่สุดด้วยนะแสดงว่าแบบมีไม่ถูกต้อง 100% ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ไก่นะรถมีความเร่ง 0.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองทิศชี้ไปทางซ้ายมือ อ่ะเขาบอกว่า รถเนี่ยนะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือตลอดเลย ตอนเริ่มต้นเนี่ยมีอัตราเร็ว20เมตรต่อวินาทีสมมติเป็นอย่างนี้ v1 แล้วกัน20เมตรต่อวินาที ทีนี้ หลังจากนั้นอีก20วิ เคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือเหมือนเดิมนะแต่อัตราเร็ว30 30ก็ต้องยาวกว่าถูกปะ30ก็ต้องยาวกว่า อย่างนี้ถูกไหม อย่างนี้เคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือช้าลง เร็วขึ้น เร็วขึ้น ถ้าเร็วขึ้นเนี่ย A เนี่ย ทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้น A ไปทางไหน A ต้องไปทางอย่างนี้ดินี่คือ A อย่างนี้นะ ข้อกอไก่รถมีความเร่ง 0.5 เมตรต่อวินาที ชี้ไปทางซ้ายมือ ชี้ไปทางซ้ายมือถูกละ แต่ 0.5 เมตรต่อวินาทียังไม่รู้ เนาะเราต้องมาคำนวณดู A เท่ากับ V delta V นะหารด้วย delta T นี่คืออะไร V 2ลบด้วย V 1หารด้วย delta T V 2คืออะไรอะ ถ้าให้ทิศทางซ้ายเป็นบวก นะครับ V 2คือ30บวก30บวก30 V 1คืออะไร V 1คือ20ลบด้วย20หารด้วย เวลาเขาบอกว่าผ่านไป20วินาที ก็คือหารด้วย20เท่ากับอะไร เท่ากับ10หารด้วย20ถูกไหม10หารด้วย20 10หารด้วย20คืออะไร 0.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นี่คือหน่วยของ ความเร่งหรืออัตราเร่งนะครับเมตรต่อวินาทีกำลังสองเป็นบวก ถ้าเป็นบวก ทิศเดียวกับบวก ทิศเดียวกับบวกทิศเดียวกับบวกคือทิศไปทางซ้ายมือนี่ไงเราเดาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับนั่นข้อกอไก่ถูกเลยไม่ต้องดูข้ออื่นเลยก็ได้นะข้อกอไก่ถูกเลยข้อขอไข่รถมีความเร่ง 0.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ทิศชี้ไปทางขวามือไม่ใช่เราเห็นละมันต้องชี้ไปทางซ้ายมือ คอควายรถเคลื่อนที่ช้าลง ช้าลงที่ไหนอะตอนแรก20ตอนนี้ไป30แค่มันไปทางซ้ายมือเนี่ยไม่ได้ช้าลงนะ ไปทางซ้ายมือไปทางขวามือเนี่ยสามารถเร็วขึ้นได้หรือช้าลงได้ทั้งคู่เลยถูกไหมเราขับรถไปทางทิศตะวันออก จะเร็วขึ้นก็ได้จะช้าลงก็ได้ ขับรถไปทางสมมติทิศตะวันตกไปทิศนี้ เนาะ จะเร็วขึ้นก็ได้จะช้าลงก็ได้นะครับทิศเหนือสมมติทิศนี้จะเร็วขึ้นก็ได้จะช้าลงก็ได้ไม่เกี่ยว ข้ององู รถเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัว รถเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัว เพลินเขาให้มาแค่ V1 กับ V2 เราตอบไม่ได้ ถ้าให้ V3 เข้ามาอีกอันหนึ่งจะตอบได้ถ้าให้ V3 มานะหรือ V3 เป็นอย่างนี้ เรารู้เราหา A1 ตรงนี้ได้ เพราะว่า A เนี่ยมันคือ V 2อันลบกัน นี่คือเอา V 2อันลบกัน ใช่ไหมเราหา A ได้ เนาะเอา V 2อันลบกันหารเวลาเราได้ A ถ้ามีอีกอันหนึ่งเราหา A 2อย่างนี้ได้ คือเอาอันนี้ลบอันนี้ เอาอันนี้ลบอันนี้หารด้วยเวลาใช่ไหม เราได้ A อีกอันหนึ่ง เราจะได้รู้ว่าอันนี้มันเท่ากันหรือเปล่า เราถึงบอกว่ามันคงตัวหรือเปล่าได้ ใช่ปะเราถึงบอกว่ามันคงตัวหรือเปล่าได้ แต่คราวเนี้ยเขาให้มาแค่ V1 กับ V2 เขาไม่ได้ให้ V3 มา เราก็เลยไม่สามารถหา A อีกตัวหนึ่งอะมาเทียบได้ว่า มันคงตัวหรือเปล่า ใช่ไหมเราก็เลยตอบไม่ได้นะตอบข้ององูไม่ได้ตอบข้อกอไก่ดีกว่าเพราะว่าเขาถามบอกว่าข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องที่สุดด้วยเห็นไหมมันมีทริคนิดหนึ่งที่เขายังแบบข้ององูเนี่ยมันอาจจะถูกนะเป็นไปได้ข้ององูยังเป็นไปได้แต่ไม่น่าจะถูกต้องที่สุดเพราะว่าข้อกอไก่เนี่ยถูกต้องที่สุดแต่ในชั้นนี้นะเราเรียนเฉพาะ A คงตัวเราไม่เรียน A ที่มันไม่คงตัวนะครับเราไม่เรียน A ที่ไม่คงตัวโอเคเนอะอ่ะดูข้อต่อไปกันครับข้อนี้บอกว่าชายคนหนึ่งปั่นจักรยานด้วยอัตราเร็วดังตารางเดี๋ยวพี่ว่าตารางนะจงหาอัตราเร่งอัตราเร่งนะไม่ใช่ความเร่งนะอันนี้อัตราเร่งเฉยๆนะอัตราเร่งในหน่วยเมตรต่อวินาทีกำลังสองโอเคตารางมันเป็นแบบนี้ตรงนี้ข้างบนเนี่ยคืออัตราเร็วคือ v ข้างล่างคือเวลาเขาเริ่มตั้งแต่ 0 1 2 3 4 0 1 2 3 4 อย่างเงี้ยแล้วอัตราเร็วคือ 10 8 6 4 2 10 8 6 4 2เนอะอัตราเร่งอัตราเร่งคืออะไรคือ a ใช่ไหมเท่ากับ v 2 delta v หารด้วย delta t เท่ากับ v 2ลบด้วย v 1หารด้วย t delta t หรือ t ก็ได้นะครับก็คือเอา2อันมาลบกันแล้วหารเวลาอันนี้ลบอันนี้ต้องเอา v 2ลบ v 1ถูกปะ v 2ลบ v 1ได้ลบ2หาร1เท่ากับลบ2อันนี้ลบอันนี้ได้ลบ2อันนี้ลบอันนี้ก็ได้ลบ2อันนี้ลบอันนี้ได้ลบ2นี่1 1 1 1หมดเลยงั้นทุกอันเนี่ยลบ2ลบ2ลบ2หาร1หมดเลยนี่แหละก็คืออัตราเร่งเฉลี่ยนั่นแหละเนอะนี่คืออัตราเร่งเฉลี่ยแหละหรือถ้าเกิดน้องจะเอาอันนี้2ลบด้วย10 2ลบ10หารด้วยเวลาคือ4ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ลบ8หาร4ก็เท่ากับลบ2เหมือนเดิมเมตรต่อวินาทีกำลังสองเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับก็เลยตอบข้อคอควายตอบข้อคอควายคือเนี้ยมันเห็นไหมมันลบ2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  1 1 1 1เพราะมันหารออกมาเนี่ยมันคือความเร่งคงที่ความเร่งคงที่ใช่ไหมเพราะมันลบ2ตรงนี้ความเร่งก็ลบ2ตรงนี้ความเร่งก็ลบ2เพราะเขามีให้เราเปรียบเทียบหลายตัว2อันนี้ก็หาความเร่งได้อันนี้ก็หาความเร่งได้ความเร่ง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 ได้ทั้งหมดก็ยังหาความเร่งได้แต่ข้อที่เมื่อกี้ผ่านมาเนี่ยเขาให้ความเร็วมาแค่อัตราเร็วหรือความเร็วมาแค่2ตัวเราก็หาความเร่งได้แค่ครั้งเดียวเราเลยไม่สามารถบอกว่าความเร่งหรืออัตราเร่งมันคงที่ได้นะครับโอเคเนอะข้อนี้เนี่ยนะครับมันคงที่เลยก็คือลบ2เมตรต่อวินาทีกำลังสองตอบข้อคอควายนะครับกับข้อคอควายโอเคเดี๋ยวไปดูหัวข้อต่อไปกันครับ